โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อัปเดตแล้วนะครับ โปรแกรม Gomanger 1.3.3 นะครับ สามารถ Download ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือไม่ก็ในห้องนะครับ ส่วนไฟล์ Config ก็สามารถใช้ตัวเดิมได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการรันปกตินะครับ โอเค ไม่มีข้อบกพร่องอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าแนะนำนะครับ คนที่ใช้ 1.3.2 อยู่นี้ก็ถ้าเกิดโดนแบนเท่าไหร่นะ4ถึง เอ้ยไม่ใช่ โดนแบนอยู่ ควรพัก พูดผิดนะครับ โทษที ควรพักสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนแบนแบบยาวนะครับ โดนแบนแบบถาวร อันนี้นะครับ คนที่โดนไปครั้งหนึ่งต้องพักยาว 4-5 ชั่วโมง ไม่ก็ไปบอทตัวอื่นก่อน โอเค ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ก็อัปเดตนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะก็จะมีการอัปเดต นิโคบอทกับโปเกมอนบอทนะครับ สองตัวนี้ โอเค อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ 1.3.3 นะครับ สำหรับคนที่ถามหาก็สามารถเข้ามา Download ได้นะครับ โอเค เนต้า เลดอน โอเคครับ โอเค ขอจบการอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ